อันห่อเขาอ่านเบิ่งเด้อมันมียังมีหลายคนเด้ออ่านเบิ่งเด้อ
สวัสดีทุกคนมื้อนี้โอกาสดีพี่น้องได้มาตลาดดงจองพี่น้องมื้ออื่นเป็นมื้อห่อข้าวประดับดินพี่น้องปองฝ่ายหลังจากหายหน้าหายตาที่เราบ่ได้ถ่ายคลิปนี้โดนเติบพี่น้องแม่นโดนเติบที่เราบ่ได้มามื้อนี้โอกาสดีลองมาพี่น้องมาซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องห่อข้าวก็โอ้หลายพี่น้องหลายเด้หลายแท้ๆนี่อันนี้เป็นกล่องห่อข้าวประดับดินพี่น้องมื้ออื่นเด้ออย่าลืมพี่น้องหลายคนเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาพี่น้องหลายแท้หลายว่าแม่นเบิ่งพี่น้องหลายบ่คนหลายแล้วแหละแม่นบ่ว่าหลายหลายอีหลีแหละแม่นเราก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนี่เราซื้อนี่เราซื้อเรียบร้อยพี่น้องนี่ซื้อห่อข้าวพี่น้องเนาะเราซื้อห้ากล่องพี่น้องห้าห่อเนาะแม่นมักก็ได้ก็เลือกเอาเลือกซื้อเอาสบายสบายพี่น้องนี่นี่พี่น้องนี่อันนี้ก็ยังจะได้เฮา
เอาตัวนั้นสุกกว่าไอ้แม่วะกินเลยเด้
กินเลย
เอาอันเดียวแม่
พี่น้อง
โอ
นี่ซื้อนำผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้อง
้ขอบใจ
นั่นแหละย่าง
อันนี้เป็นสามสิบเนาะขอบใจ
<laughs> กองไปแหงกันเนาะที่เป็นเป็นข้าวกล้องพี่น้องเด้อข้าวกล้องพะยังพี่น้องแม่นเบิ่งหลายแท้ๆคนหลาย
เบอร์เอิญ เบอร์เอิญเด้อห่อเข้า
ห่อข้าวพี่น้อง
เด้อข้าวต้มยังว่าเนาะเอาห่อข้าวประดับดินเนาะ
ห่อข้าว มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นนี่น่าจะแม่น
ใส่บาตรหยาดน้ำ
น่าจะแม่นสี่โมงไปย้ายห่อข้าวมื้ออื่นแม่นอ่าสี่โมงไปย้ายพี่น้องแม่นแต่ห่อข้าวมื้ออื่น
ตอนสี่โมงเช้าคนหลายเนาะ
สี่โมงเช้าพี่น้องคนเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วหลายแท้ๆเลยหลายหลายหลายเบิ่งพี่น้องพู้นแหละตลาดเนี่ยเขาไปในโซนนั้นน่ะพู้นแหละแถวบรรยากาศข้างนอกคือกันเบิ่งพี่น้องหาให้เบิ่งเด้อนี่เห็นบ่หลายแล้วแหละของฝ่ายเนาะมื้ออื่นพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดเด้อมื้ออื่นเด้อห่อข้าวประดับดินพี่น้องคนรู้สึกแบบหลายอีหลีพี่น้องหลายแรงนี่คือตลาดดงจองเบิ่งเห็นบ่เบิ่งนี่แฟนผู้สาวเขาเบาเที่ยวกันหลายพี่น้องหลายแรงแหละหลายแท้แหละมื้ออื่นอย่าลืมพี่น้องแม่น
รถไล่ขนาดนั้นรถไล่
หลายโอ้เบิ่งแม่พี่น้องรถก็หลายมื้อนี้แค่นี้คือดงจองพี่น้องเด้อพี่น้องคนหลายแรงพี่น้องหลายอ่าใส่น้ำมันก็เด้อพี่น้องปองปายเด้อใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วก็เออนี่อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องมื้ออื่นเจอกันพี่น้อง พี่น้องปองปายรู้สึกแบบคนหลายแฮงพี่น้องคนหลายดีใดเป็นก็ข้าวกล้องมื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นอย่าลืมอย่าพลาดมื้ออื่นหั่นมาเนาะไปสบายจัดนำพี่น้อง ไป พุ่นน่ะเป็นข้าวกล้องอาหารการกินหยังก็หลายเนาะ หลายแฮงพี่น้องหลายแท้
ยังไปซื้อซอยแด้สิบหนึ่งต่อสี่สิบไป
สวัสดีพี่น้องปองปายวันนี้โอกาสดีพี่น้องวันนี้โอกาสดีได้มาที่วัดอ่า ที่ตลาดดงจองพี่น้อง
แม่ว่าเอาอีกบ่